จากเรื่องของสภาพอากาศค่ะ สิพาคุณผู้ชมมาติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศประจำวันกันแน่ ช่วงนี้นี่ฝุ่น PM 2.5 มาเด้ค่ะ เริ่มเข้าหน้าหนาว ศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศค่ะ เพิ่นได้รายงานติดตามตรวจสอบคุณภาพอากาศประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 ช่วงเวลา 7 โมงเช้านะคะ เพิ่นกะได้บอกว่าภาพรวมปริมาณของฝุ่น PM 2.5 อยู่ในประเทศนี่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเป็นส่วนใหญ่ค่ะ พบเกินค่ามาตรฐานอยู่ในจังหวัดสมุทรสาคร ส่วนภาคเหนือนะคะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดี ดีมากค่ะ ตรวจวัดได้ 6.4 ถึง 22.4 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ และก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้อยู่ที่ 4.6 ถึง 21.3 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาคกลางและตะวันตกนะคะ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ ตรวจวัดได้อยู่ที่ 9.5 ถึง 23.9 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะ ภาคตะวันออก ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมากค่ะ ตรวจวัดได้อยู่ที่ 5.6 ถึง 14.2 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ภาคใต้ ภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีมาก ตรวจวัดได้ 6.1 ถึง 13.8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ โดยสถานีตรวจวัดของกรมควบคุมมลพิษร่วมกับกรุงเทพมหานครนะคะ เกินค่ามาตรฐานอยู่หนึ่งพื้นที่ค่ะ ตรวจวัดได้อยู่ที่ 6.9 ถึง 42.6 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ก็มีเรื่องของฝุ่นมานะคะ มีคำแนะนำทางสุขภาพนะคะ สำหรับประชาชนทั่วไปก็ควรเฝ้าระวังสุขภาพเจ้าของ ลดเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเอง ให้สวมแมสค่ะ เวลาออกไปข้างนอก แล้วก็ผู้ที่ต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษ บ่ว่าสิเป็นผู้สูงอายุ เด็กน้อย หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัว ก็ควรลดระยะเวลาการทำกิจกรรมกลางแจ้งลง หรือว่าให้ใส่อุปกรณ์ป้องกันตนเอง ถ้ามีอาการทางสุขภาพก็ควรฟ้าวหาหมอพบแพทย์โดยเร็วนะคะ โดยคุณผู้ชมค่ะ สามารถติดตามสถานการณ์ผ่านทางเว็บไซต์ air4thai.com และก็ airbkk.com นะคะ หรือสิเป็นแอปพลิเคชัน Air4 Thai สิมีสัญลักษณ์แอปนะคะ เป็นสีฟ้าตัวอักษรตัว A สีขาวพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็แอปพลิเคชัน Air BKK นะคะ ได้เลย ติดตามในเรื่องของปัญหา PM 2.5 อยากสิตรวจสอบว่ามื้อนี้เป็นจั่งใดแน่นะคะ
ค่ะ ก็โหลดมาไว้ก็สะดวกดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ หากว่าเฮาจะไปพื้นที่ใด เฮาก็เบิ่งเข้าไปในแอปว่าเกณฑ์ของฝุ่นมันเกินค่ามาตรฐานบ่ เฮาก็จะได้เตรียมป้องกันตัวนั่นเองนะคะ